นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธาตุพนมใต้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บูจะมา
นายวีรวัฒน์ยี่สารพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลนานา
พาทุกท่านมาเที่ยวงานวันลอยกระทง ใน
นายสมบูรณ์ลำพัว
วันเพ็ญเดือน สิบสองปีสองพันห้าร้อย
นายกเทศมนตรีตำบลฝั่งแดง นายสมศักดิ์อุพร
หกสิบสาม นะคะที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วน นายกองค์
อันนี้เป็นงาน
สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม
เลี้ยงของ
ร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมของเราในวันนี้นะครับ
เทศบาลเมืองธาตุพนมนะคะอันนี้ก็จะเป็นซุ้ม
ส่วนราชการนะครับประกอบด้วยท่านสามารถสุวรรณมณี
ส้มตำนะคะ
สุวรรณมณี
ของเจ้าภาพที่มาออกร้านนะคะ
นายอำเภอธาตุพนมนะครับพันตำรวจเอกเหนือตลอดถึงชุมชนต่างๆ
อันนี้เป็นซุ้มขนมหวานนะคะเป็นปลากิมไข่เต่านะคะ
ซึ่งในขณะนี้พี่น้องหลายๆท่านนะครับ
เป็นแบบโบราณนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ ได้ทยอย
แล้วก็มีขนมต้มด้วยนะคะ
นะครับเข้ามาสู่บริเวณงานขับของทางบริการสอกินเยี่ยง
แล้วก็อันนี้เป็นบูธปลาหมึกย่างนะคะ
นะครับวันนี้ได้ยกชุดใหญ่
มันเหมือนจะเหมือนอารมณ์งานวัดนะคะ
เสียงดังฟังชัดเพราะฉะนั้นลูกหลานที่
แล้วอันนี้เป็นยำแซ่บของคุณน้อยนะคะ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ
ใจเย็นๆนะครับ อีกสักพักหนึ่ง
สำหรับงานคืนนี้ค่ะ
นะครับท่านจะแจกพระราชธาตุพนมนะครับท่านประธาน
ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านของคุณจุ๋มแมลงทอดนะคะก็จะมีหลายแบบนะคะ
ชมรมเดินวิ่งเพื่อการกุศลเพื่อสุขภาพ และก็ชมรมปั่นจักรยาน
มี แมลงต่างๆ ซึ่ง
วันนี้มาเต็มฟอร์มนะคุณลุงมนูเนาะ
บางท่านอาจจะเคยทานบางท่านอาจจะยังไม่เคยทานนะคะ แต่ต้องลองชิมค่ะ
นะครับนำโดยท่านประธานโดยโชยมาแล้ว
ส่วนอันนี้เป็นร้านส้มตำไก่ย่างของคุณโมนานะคะ
นะครับครับขอบคุณนะครับ ร้านค้าต่างๆ
ซึ่งตอนนี้เตรียมพร้อมสำหรับ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มหนาแน่นขึ้น
งานคืนนี้นะคะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผู้มาร่วมงานนะครับ
คุณ ผู้ชมค่ะ ตอนนี้ชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพธาตุพนม และชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพธาตุพนมกำลัง ย่าง ทำเนื้อย่างนะคะ เขาเรียกว่าหรือว่าบาร์บีคิวนะคะ กำลังทำบาร์บีคิวสำหรับงานคืนนี้นะคะ ซึ่งบูก็มาช่วยงานนะคะ เพิ่งไปเอาน้ำมาค่ะ ถังน้ำเบลอเลยค่ะหิ้วมา อันนี้ก็เป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกในชมรมนะคะ อันนี้ก็กำลังหมักนะคะ แต่บูทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าบูเป็นวีแกน ส่วนอันนี้เป็นอาหารที่บูทานได้นะคะ ในงานทานได้ไม่กี่อย่างค่ะ มีผลไม้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปลอดภัยค่ะ
หลายชุด ซักซ้อมและเตรียมความพร้อมความเข้าใจ
ลมก็แรง กลิ่นก็โชย
นะครับท่านประธานในพิธีและคณะนะครับผู้บริหารของเทศบาล
อากาศก็ดี อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยว
ตำบลธาตุพนมจะร่วมกัน
จังหวัดนครพนมอำเภอธาตุพนมนะคะ
นะครับ
ชมขาอันนี้เป็น หอยครกของคุณน้อยนะคะ น่ารับประทานมากเลยหอมมาก
ทดสอบ
แต่ว่าบัวชิมไม่ได้ทานไม่ได้เพราะว่าบูเป็นวีแกน
ทดสอบ
อันนี้นะคะ หอมมากเลย อยากให้คุณผู้ชมแวะมาทานนะคะ ที่อำเภอธาตุพนมนะคะ ดู แม่ค้าสุดสวย
ทดสอบ
อยู่ในชุด
ทดสอบ
อเจ้านะคะ เป็นธีมของงานวันนี้ค่ะ ขอให้ขายดีๆนะคะ
ทดสอบ ทดสอบ
ร้านนี้เป็นขนมปังปิ้งเนยสดนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล
อันนี้คือของเราเรียกว่าข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่ก็คือเป็น
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ขนมปังฝรั่งเศส แต่ว่ามันจะนุ่ม นุ่มนุ่มนะคะ นุ่มมาก อร่อยด้วยนะคะ ก็คือเป็นอาหารของชาวเวียดนาม ก็จะมี อันเนี้ย มะละกอดอง ใช่ เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม ใช่ แล้วเขาก็ใส่ปาเต้ เนี่ย อันนี้อร่อยมาก แต่ว่าเขาไม่มีแบบวีแกนนะคะ ก็มีแต่ว่าอันนี้ทำจาก หมูนะคะ ถ้าท่านผู้ชมแวะมาที่อำเภอธาตุพนมต้องแวะชิมให้ได้นะคะ อร่อยมาก confirm ค่ะ สมัยที่ยังทาน ปกติค่ะ
คือในอำเภอจะมียอด้วยแล้วก็มีลาวด้วยมีอีสานด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็คือได้เวลาพาแรงแล้วนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
ครับก็เรียกว่า
น้องๆหรือชาวบ้านที่แต่ง
ความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ชุดตามชน
ใช่
ชาติพันธุ์
เผ่าของตัวเอง
ค่ะ
นะครับเป็น
นะคะ
มีมีแสกด้วยนะ
มรดกทางภูมิปัญญา
จังหวัดนครพนม
คะคุณครูรัตนะ
อะไรนะ
ม
มีแสกีเผาแสกค่ะ
มีแสกด้วย
แสกเป็น
ครับ
หลายชนเผ่านะคะ
สากอย่างนี้ค่ะ
ที่เป็นชนเผ่าพื้นเมือง
อ๋อแสกเป็นศาสตร์อยู่จะอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่บ้านบาว่าแสกเลยค่ะอยู่อำเภอนาว่าค่ะ
และก็น้องๆก็มีมาเตรียม
อ๋อครับ
แต่อยู่บ้านบาว่าแสก
มีเตรียมการแสดงมาด้วยนะคะ
ครับ ก็วันนี้ก็จะเห็นชุดสีโคตรของลูกๆเราเองนะครับแสดงออนซอนนครพนม
หนูแสดงอะไรลูก
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ
อ๋อละคร
อ่อนซ้อนเจดี
อ่าน้องๆน้องๆจะแสดงละครในคืนนี้นะคะ
พี่น้องมาเออมนรัตนาเย็นเบาก่อน
คุณผู้ชมคะนี่คือชมรมไทยเก๊กนะคะ
ค่ะคุณครูรัตนะคะ
คุณยาย
ครับ
ก่อนหน้านี้สองวัน
มาลอยกระทงนะคะ
เห็นลูกๆโรงเรียนธาตุพนม
สวยมากเลยค่ะ
ครับ
ซ้อมหนักเลย
แต่งตัวสวยมากเลย
ครับ
หนักไหมคะ
ชุดพื้นเมืองสวยมาก
ถามคุณครู
ได้ใช้เวลา
ค่ะ
ผู้ฝึกสอน
ว่างเป็นประโยชน์ในการฝึกซ้อมซักซ้อม
อันนี้เป็นกระทงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
การแสดงชุดนี้ที่จะนำมาให้ชมครับพระครูมนตรี
กระทง รอที่จะนำไปลอย
ค่ะ
แสดงล่าสุดในงานนมัสการองค์พระธาตุพนม
นะคะ ในค่ำคืนนี้
ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพระธาตุพนม
อันนี้ก็เป็นน้องๆนะคะใส่ชุดภูไทยนะคะ
วรมหาวิหารและก็ท่านนายกขจรศักดิ์วิชินนะครับได้สนับสนุนงบประมาณในการ
อันนี้น้องๆใส่ชุดภูไทยนะคะ
จัดทำฉากอุปกรณ์รวมถึงการแสดงต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงเรียน โรงเรียนท่าพนมดารุณพัฒน์กลุ่มแม่บ้าน
อันนี้ก็คือเริ่ม
แล้วก็จะชมโปงลางยาวๆไปเลยครับคุณมนตรีครับ
เริ่มมีชาวบ้านมาร่วมงานพาแรงนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้จะเต็มนะคะการแสดงบนเวทีไม่ขาดเลยนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาตรงแล้วครับคุณมนตรี
ตอนนี้ก็เริ่ม
ค่ะ
นางนพมาศของแต่ละชุมชน
มีชาวบ้านทยอยมานะคะ
ก็คงจะ
อันนี้เริ่มมี
ลักษณ์ นะครับเป็น
ชาวบ้านเริ่มมาทยอยเริ่ม
นางสนมนะ
ค่ะ
ทยอยม
เป็นภรรยา
เป็นสนมเอก
า
เป็น
พระ
เที่ยวนะคะ
สนมเอกเป็นพระภรรยาเจ้า
สนมเอกนะคะ
จะทุกคนจะอยู่ในชุดพื้นเมือง
ของ พระร่วง
ค่ะ
พระร่วงก็คือเรียกอย่างลำลองเรียกกษัตริย์พระมหาทีนี้เรียกว่าการบูชาไฟ
นะคะ
ลอยกระทง
feel อารมณ์ก็คือเป็นงานวัดนะคะก็จะมีกาแฟโบราณ
วันเพ็ญเดือนสิบสองครับ
แล้วก็มีการขายของเต้นนะคะ อันนี้นะคะมีแต่งชุดจีนชุดประจำชนเผ่าก็มีนะคะ อันนี้เป็นชาว
ขอต้อนรับท่านประธานในพิธี
เทศบาลตำบล ธาตุพนมนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราช่การพร้อมขบวน
กำลังเดินเข้าสู เวทีนะคะ
พิธีเปิดงานเทศกาลลอยกระทง
อันนี้จะเป็นพิธีการเปิดนะคะ
บุญสมมาน้ำของเทศบาลตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมประจำปี
อันนี้ขบวนสวยงามมากนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเสียงปรบมือสวดๆแน่พี่น้องครับ โดยการนำของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธาตุพนมวันนี้ครับแม่งานจัดงานท่านนายกขจรศักดิ์นุชินที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นำขบวนสวยงามของพระยาทั้งห้าพระองค์พร้อมกับ นางพญาพร้อมกับนางนพมาศอีกด้วยวันนี้มีหลายขนบหลายคติอยู่ด้วยกันในประเพณีอันดีงามของเราซึ่งนำหน้ามาโดยท่านผู้อำนวยการชัยนาทสิรินุมาศท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพนมครับ
สวยจังเอ้ยขอบคุณค่ะมามี
ท่านนายอำเภอธาตุพนม วันนี้ท่านมาในชุดสีฟ้าครับ
อันนี้เป็นขบวนนะคะ ขบวนแต่ละ
ผ้าสบายเบี่ยงบา
หมู่บ้านแต่ละชนเผ่าแล้วก็ธีมการแต่งกายของแต่ละ
แล้วก็ นุ่งแบบไทยสุโขทัยครับ
แต่ละหมู่บ้านนะคะ ขบวนงดงามมากเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมมาเห็นนะคะแล้วก็มาอยู่ในบรรยากาศนี้นะคะ
ครับท่านนายอำเภอสามารถสุวรรณมณี
ยังไงปีหน้า ผู้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมลอยกระทง
นะครับวันนี้นำ
ที่อำเภอธาตุพนมนะคะ
นำทัพพญานะครับวันนี้ท่านนายกอาจารย์ศักดิ์ของเราก็หล่อเหลือเกินนะครับมาในชุดผ้าพื้นเมืองสี
มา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 ถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ถ่ายวิดีโอมาถ่ายน้ำกัน ยายจับโปได้แล้ว มามา อาจจะคึกคักนิดหน่อยนะคะ
ท่านมีความทับใน
อันนี้เป็นขบวนกองยาวมาหลังสุดนะคะปิดขบวนนะคะ
เดินเรียน
นภากร
อันนี้ขบวนเริ่มมาถ่ายรูปหน้าเวทีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนถ่าย
ที่กำลังแสดงนะครับตอนนี้
อันนี้เป็นขบวนกองยาวนะคะ
ของพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ในชุมชนเขตเทศบาล ตำบลธาตุพนม
เพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม
อันนี้นะคะเมื่อเมื่อทุกท่านมาถึง
ขณะนี้นะครับได้เข้าสู่
ประลัมพิธีทุกท่านก็จะถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราจะไป
เวทีกลางเวทีศรีโคตบูรณ์
ดูด้านหน้านะคะด้านหลังถ่ายรูป
ในลำดับต่อไปผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี พุทธาน
อันนี้เป็นพิธีเปิด
มุทากรนะครับ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย และท่านผู้อำนวยการชัยนาทสิรินุมาศนะครับ ขอกราบเรียนเชิญด้านบนด้วยครับ
อันนี้เป็นขบวนของน้องๆนะคะ ที่มาร่วมงานลอยกระทงในคืนนี้ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
ผมในนามตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอธาตุพนม
อันนี้นะคะเป็นสมาคม
ขอกราบทูลท่านดรพิจิตร
ไลออนนะคะ
ศิวรขาเป็นอย่างสูง
ที่มาร่วมงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะ
ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานประเพณี
อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานลอยกระทงที่อำเภอธาตุพนม
ลอยกระทงของชาวอำเภอธาตุพนม ประจำปี
ในปีหน้านะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นวันเพ็ญเดือน สิบสอง เพื่อรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวไทย
การแต่งกายชุดพื้นเมืองของชาวธาตุพนมงดงามมากนะคะ
สืบต่อกันมายาวนาน สอง
เพราะว่า
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองธาตุพนม
ในแต่ละหมู่บ้านก็จะมีธีมการแต่งตัวของแต่ละหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองธาตุพนม
เพื่อมาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะ
สามเพื่อส่งเสริมการค้าการขายให้กับ สอง จัดให้มีกระทงโชว์จากหน่วยงาน
อันนี้เป็นทีมกองยาวนะคะ
ส่วนราชการชุมชนจำนวนทั้งสิ้น
การแต่งตัวก็คือถ้าแต่ละหมู่บ้านบาง
สิบสองกระทง จัดให้มี
บางหมู่บ้านก็แต่งตัวตามชนเผ่าของตัวเองนะคะ
นางนพมาศประจำกระทง และจัดให้มีการแข่งขัน
ในจังหวัดนครพนมมีแปดชนเผ่าสองเชื้อชาติถ้าบูจำไม่ผิดนะคะ
ตะกร้อประชาชนทั่วไป จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเป็นความสำคัญในการป้องกัน
อันนี้นะคะ พอถึงตอนเปิดงานคนก็จะ
และการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด
เริ่ม
สิบเก้า
เยอะขึ้นอันนี้คือการพาแรงนะคะก็คือ
โดยการปฏิบัติงาน มาตรการการสั่งการของศูนย์บริหาร
ทานอาหารร่วมกันนะคะ
สถานการณ์แพร่ระบาด
ขอชื่นชม
อันนี้นะคะ
ความ พร้อมเพรียง
สาวๆที่มาร่วมงานแต่งกายชุดพื้นเมืองอเจ้านะคะ
ของชาวธาตุพนมนะครับที่ยังคง รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี
การโรงเรียนธาตุพนม
สวัสดีค่ะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวลอยกระทงที่อำเภอธาตุพนมในปีต่อๆไปค่ะ
วันนี้นะครับ พี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ครับตอนนี้จะเรียนเชิญท่านประธานและหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันลอยกระทงบริเวณสะพานนะครับที่ผ่านมานะครับแม่น้ำศรีโคตรบุญสวนศรีโคตรบุญของเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยได้นำกระทงไปตอนนี้นะครับเพื่อจุดที่จะให้ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมกันลอยกระทงหลังจากลอยกระทงเสร็จแล้วท่านก็จะได้กลับมาบริเวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคุณภาพ
ค่ะในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะและท่านผู้อำนวยการภาสกรนะคะพุทธานุภากรค่ะ
ครับงานลอยกระทง
ค่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
ประจำปี
ขอขอบ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลตำบลธาตุพนม เป็นทางการแล้วครับ
ขอบคุณอาจารย์ตุ๊กตามากนะคะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการภาสกร พุทธานุภากร
สามารถสุวรรณมณีท่านนายอำเภอธาตุพนม นะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการภาสกรพุทธานุภากร นะครับจากการกีฬาประเทศไทยนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านวันนี้
พิธีเปิดงานลอยกระทงอย่างเป็นทางการก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ร่วมกัน สืบสานประเพณีอันดีงาม นะครับ
ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ รวมถึงกลุ่มแม่บ้านนะคะ วันนี้มาหลากหลายนะคะ สวยงามนะคะ
ครับ ครับอาจารย์โดยโดยเฉพาะแล้วในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับว่า พื้นที่นั้นนะครับมาด้วยด้วยพลังใจ และก็มาด้วย การส่งเสริมและสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรม
ค่ะใช่ค่ะ วันนี้ปีนี้เราไม่มีการประกวดนางนพมาศใช่ไหมคะแต่เราจะมีกระทงนะคะไว้สำหรับให้ท่านได้ร่วมถ่ายภาพ
ท่านนายกกระจรศักดิ์
มีเกียรตินะคะก็สามารถเลือกซื้อหรือเลือกแลกนำคูปองไปแลกได้นะคะค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้งานลอยกระทงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในลอยกระทงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ บ๊ายบายค่ะ